พูดคุยกับทางพี่โจกันพี่โจสวัสดีครับ
สวัสดีครับบอมครับ สวัสดีครับ นักลงทุนทุกท่านครับ
ครับพี่โจ
ก็วันนี้มาช่วยศุภาลัยขายของนะครับ เพราะว่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาเปิด โครงการคอนโดมิเนียมโครงการแรกของปีนะครับ จริงๆโหกว่าจะมาเปิดกันก็จะสิ้น quarter 2แล้วนะครับ ก็คือโครงการศุภาลัยเซนส์แจ้งวัฒนะหลักสี่ จริงๆโครงการนี้ก็ไม่ได้ใหญ่นะครับ ถ้าเกิดเทียบกับศุภาลัยที่เปิดโครงการเป็นหมื่นล้านนะครับ ต่อโครงการหลายโครงการแล้วนะครับ โครงการนี้ก็แค่ 700 ล้านเท่านั้นเอง มี 328 ยูนิตนะครับ ก็เฉลี่ย 2 ล้านต้นๆนะครับแต่ทำไมเราถึง ต้องมาโฟกัสแล้วก็ไปลอง survey ดูว่าผลตอบรับเป็นยังไงบ้าง ก็เป็นเพราะว่า ก็ถือว่าเป็นโครงการคอนโดแรกๆของ Developer รายใหญ่ที่เปิดขึ้นมาในช่วงหลังจากที่เกิดแผ่นดินไหวเนาะเมื่อช่วงปลายมีนา อันนี้ก็ 3 เดือนเป๊ะๆเลยนะครับเขาก็มาเปิดปลายมิถุนายนนะครับ ก็ผลตอบรับเนี่ย 2 วันในการทำ Marketing นะครับ ก็ทำยอดขายไปได้ 30% นะครับ ก็ถือว่าเป็นยอดขายระดับปกติ ของคอนโดลักษณะนี้หรือว่าคอนโดโดยเฉลี่ยทั่วไปนะครับ ก่อนที่จะมีแผ่นดินไหว เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะ imply ได้ว่าในเบื้องต้นก่อนนะครับ ได้ว่า ความกังวล ต่อผู้ซื้อคอนโดจากกรณีที่เกิดแผ่นดินไหวเนี่ยมันเริ่ม คลี่คลายแล้วก็อ่อนลงนะครับ ก็ในมุมเราก็ถือว่าเป็นยอดขายที่ไม่เลวนะครับสำหรับในส่วนของการเปิดตัว แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยด้วยโครงการนี้เองเนี่ยมันเป็นโครงการคอนโด low rise เนาะ8ชั้น เพราะฉะนั้น ผู้ซื้อก็ยอมรับกันไกลๆแหละว่ามีความเสี่ยงจากแผ่นดินไหว น้อยกว่าคอนโดสูงที่มันโยกเยกไปมามากกว่า มีความเสียหายมากกว่า มันก็อาจจะยังพูดได้ไม่เต็มปากว่า demand คอนโดไม่ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวนะซึ่งเดี๋ยวเราก็คงจะต้อง ดูในโครงการถัดๆไปของทั้งศุภาลัยเองนะครับที่ปีนี้จะเปิดอีก 7 ตัวที่เป็น โครงการคอนโดใหม่มีทั้งตัวสูงตัวเตี้ยอยู่ต่างจังหวัดในกรุงเทพก็เดี๋ยวเรา follow up ไปแล้วก็ developer อื่นๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับโดยโครงการนี้เองจุดขายก็คือมันก็มี facility ต่างๆครบแหละ สำหรับคอนโดสมัยใหม่ทั่วไป ฟิตเนส co-working space EV charger นะครับ digital door lock ต่างๆเนี่ยมีครบถ้วนก็ถือว่าเป็นคอนโดที่ดีแล้วก็ราคาต่อตารางเมตรเนี่ยค่อนข้างที่จะ จูงใจเพราะว่าเฉลี่ยทั้งโครงการเนี่ย 61,000 นะครับแล้วก็เริ่มต้นที่ 55,000 บาทต่อตารางเมตรเท่านั้นเองซึ่งเราก็ไม่ได้เห็นระดับราคานี้ที่อยู่ในกรุงเทพมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ เหตุผลก็อาจจะเป็นเพราะว่า ในมุมของโครงการเข้าซอยแจ้งวัฒนะ10ไปพอสมควรหลัก 200-300 เมตรนะครับแล้วก็ ยังไงก็ตามเนี่ยมันก็อาจจะเป็นที่ดินที่ไม่ได้อยู่ติดถนนใหญ่แต่ว่ามันก็ convenience เพียงพอเพราะว่ามันก็ห่างสถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูกับสายสีแดงในสถานีหลักสี่เนี่ยประมาณสัก390เมตรห่าง IT Square 550 เมตรแล้วก็ถ้าใครรู้จักแถวนั้นก็อยู่ใกล้ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะนะครับอยู่ใกล้สนามบินดอนเมืองเพราะฉะนั้นในมุมของจุดขายเนี่ยมันก็มีค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นมันก็เลยประกอบกันที่ทำให้ยอดขายออกมาในมุมเราถือว่าดีใช้ได้นะครับ
อืม
ในภาพรวมๆก็เดี๋ยวเราคงต้อง follow up ต่อไปจริงๆมันก็ confirm ว่าคอนโด demand มันยังพอมีอยู่นะครับ ถ้ามันอยู่ใน location ที่ดีราคาถูกต้องแล้วก็ทำการตลาดได้ดีเราเชื่อว่าเดี๋ยวโครงการนี้ก็จะมียอดขายเดินหน้าขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ภาพรวมศุภาลัยยังโอเคอยู่นะครับ เดี๋ยวสัปดาห์นี้คงจะมีการประกาศ Pre-sale Quarter 2 ออกมาเราคาดว่าน่าจะลดลงแหละทั้ง year on year และ Q on Q เหตุผลก็เป็นเพราะว่า impact จากแผ่นดินไหว เป็นหลักนะครับแล้วก็ทำให้ demand ของคอนโดหายไปแล้วก็ ระยะสั้นเป็นหลักเดือนเลยแหละเดือนกว่าๆในช่วง quarter 2นะครับแต่ว่าในเชิงของตัวกำไรเรายังณขณะนี้เรายังมองว่ามันจะมีการเติบโตขึ้นจาก quarter ที่1ที่ต่ำผิดปกติเพราะว่ามันจะมี backlog ในส่วนของแนวราบโอนนะครับยอดขายแนวราบไม่ได้แย่นะครับแล้วก็ไตรมาส 2 มันเป็น High Season ของออสเตรเลียซึ่งงบการเงินเขาจะปิดเดือนมิถุนายนนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนเป็น Q4 ของประเทศไทยที่ปิดงบการเงินก็จะมีการเร่งดันยอดอะไรขึ้นไป Equity Income ปกติ Q2 ก็จะสูงขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้น ศุภาลัยเองกำไรน่าจะฟื้นตัวได้แต่ว่าก็ยังน่าจะต่ำกว่าปีก่อนอยู่ดีนะครับแต่ว่าปีนี้เราก็มองแล้วว่ามันจะค่อยๆฟื้นตัวขึ้นไปนะครับก็โดยรวมเรายังคงชอบศุภาลัยอยู่นะครับเป็น outperform target price 16.30 บาทนะครับราคาหุ้นแม้ว่าจะขึ้นมาสัก 7-8% ละในช่วง1สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับจากการฟื้นตัวของตลาดแล้วก็กลุ่ม property โดยรวมเนี่ยแต่ dividend yield ในส่วนของราคาปัจจุบันก็ยัง 8.5% ครับปอมก็ยังถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจอยู่ครับ
อืมครับก็ใช้คำว่าลุ้นราคาที่ใกล้จุด bottom แล้วกันนะฮะแต่ที่ในช่วงสัปดาห์ก่อนเราเคยตี trend line ของตัวศุภาลัยให้ดูนะครับ